สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงเหตุผลที่ทำไมเราฝึกเขียนโปรแกรมแล้วเราไม่พัฒนาสักทีนะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่ามีหลายคนนะครับมีปัญหาตรงนี้กันเยอะมากๆนะครับผมก็เลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่เชื่อว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาให้กับทุกคนได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะฝึกฝนการเขียนโปรแกรมแล้วก็อยากจะพัฒนาขึ้นนะครับทีนี้นะครับมาพูดถึงนะครับว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างนะครับที่ทำให้เราเนี่ยฝึกเขียนโปรแกรมแล้วเราไม่พัฒนาสักทีนะครับเหตุผลข้อแรกนะครับทุกคนนั่นก็คือเราเนี่ยขาดความสม่ำเสมอนะครับไม่มีความสม่ำเสมอในการฝึกนั่นเองนะครับเรื่องนี้สำคัญมากนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะเขียนโปรแกรมเป็นนะครับอยากจะทำความเข้าใจการเขียนโปรแกรมให้ได้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าเราจะต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะครับจะต้องมีวินัยในตัวเองมีความสม่ำเสมอกับตัวเองมากๆนะครับเพราะว่าการฝึกเขียนโปรแกรมเนี่ยผมก็มักจะพูดตลอดว่ามันคือทักษะนะครับแล้วคำว่าทักษะเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเราสามารถใช้เวลาในการฝึกฝนให้เราเนี่ยพัฒนาหรือว่าให้เราเก่งขึ้นได้นะครับดังนั้นคำแนะนำของผมนะครับก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความสม่ำเสมอกับตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็เราสามารถที่จะฝึกวันหนึ่งเนี่ยอาจจะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงก็ได้หรือว่าวันละชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้เราเนี่ยได้ฝึกฝนนะครับก็คือให้เรามีความสม่ำเสมอนั่นเองนะฮะซึ่งการฝึกฝนเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำเลยนะครับก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยฝึกฝนทุกวันนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับใจของเราด้วยนะครับว่าเราเนี่ยชอบมันหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ชอบเรารู้ตัวเองเลยว่าเราอยากฝึกฝนการเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะเอาไปทำงานนะฮะหรือว่าไปต่อยอดไปหาเงินอะไรแบบนี้นะครับก็ตรงเนี้ยพอเรามีเป้าหมายเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะลุกขึ้นมาฝึกฝนลุกขึ้นมาฝึกตัวเองนะครับผมดังนั้นสำคัญมากๆเลยนะครับเรื่องนี้ก็คือเราจะต้องมีความสม่ำเสมอกับตัวเองนั่นเองนะครับพอเราฝึกทุกวันนะครับเรามีความสม่ำเสมออย่างเช่นเราฝึกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราอาจจะใช้เวลาฝึกชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับทุกวันนะครับผลลัพธ์เนี่ยมันจะแตกต่างกันเลยนะครับกับคนที่ฝึกวันเดียว8ชั่วโมงหรือว่าฝึกวันเดียวเป็น10ชั่วโมงแต่ว่าอีกเดือนนึงก็มาฝึกอีกนะฮะเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าคนที่ฝึกวันละ 2-3 ชั่วโมงนะครับวันละชั่วโมงก็ตามนะฮะเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยคนที่ฝึกสม่ำเสมอเนี่ยจะเก่งไวกว่าคนที่ฝึกวันเดียวเลย10ชั่วโมงแต่ว่าฝึกแค่วันเดียวในเดือนนั้นหรือว่าวันเดียวในอาทิตย์นั้นอะไรแบบนี้นะฮะก็ตรงนี้ครับอยากให้ทุกคนเนี่ยจำไว้เลยว่าคีย์หลักเลยนะครับในการฝึกฝนการเขียนโปรแกรมให้เราเนี่ยเก่งขึ้นให้เราพัฒนาขึ้นก็คือความสม่ำเสมอนั่นเองนะครับผมจากนั้นนะครับเหตุผลที่2นะครับนั่นก็คือเราเนี่ยไม่มีสมาธิในการฝึกฝนนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นปัญหาที่เจอกับหลายๆคนเยอะมากๆเพราะว่าเวลาที่ผมไลฟ์อะไรแบบนี้นะครับก็มักจะมีหลายๆคนเนี่ยมาบอกว่าผมไม่มีสมาธิเลยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับคือควรแก้ยังไงดีนะครับจริงๆตรงนี้นะฮะการมีสมาธิเนี่ยสำคัญมากในการฝึกเขียนโปรแกรมเพราะว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะต้องใช้ สมาธิใช้สมองในการคิดนะครับ เวลาบางทีเนี่ยเราต้องการฝึกอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะเจอ error เจออะไรพวกนี้นะครับ ที่เราเนี่ยจะต้อง ใช้เวลาไปกับการแบบแก้ไปกับการฝึกนะครับ ในการจัดการกับข้อผิดพลาดอะไรพวกนี้นะครับ แน่นอนว่าการที่เราจะต้องมีสมาธิในการฝึกฝนเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะครับ ไม่ใช่ว่านั่งฝึกอยู่นะครับ แล้วก็เพื่อนแชทมาสาวแชทมาอะไรแบบนี้นะครับ ก็สมาธิหลุดนะครับ ก็กลายเป็นว่าจากที่นั่งฝึกอยู่นะครับ ก็ไปเล่นโซเชียลมีเดียไปตอบแชทอะไรพวกนี้นะครับ กลายเป็นติดลมไปเลยอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งในการใช้สมาธิในการฝึกฝนนะครับ คือมันจำเป็นมากๆนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับมันนะครับว่าสมาธิเนี่ยมันจะต้องมีนะครับคำแนะนำของผมก็คือปิดโทรศัพท์ไปเลย หรือว่าปิดแจ้งเตือนไปเลยนะครับ แล้วก็เราจะต้องควบคุมมันนะครับ คือทุกวันเนี่ยผมอยากจะบอกว่าไอ้พวกโทรศัพท์หรือว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่มันคอยจะรบกวนเราตลอดเวลานะครับทำให้เราเนี่ยไม่มีเวลามาใช้ในการฝึกตัวเองนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดทุกคนลองสังเกตชีวิตตัวเองดีๆเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียเลยเนี่ยนะครับเราไม่แบบไปมัวกังวลว่าจะมีใครมากดไลค์มีใครมาคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ยเราจะมีเวลาเยอะมากๆเลยนะที่จะเอามาใช้กับตัวเอง มาใช้ในการมีสมาธิในการฝึกฝนนะครับในการฝึกตัวเองอะไรอย่างนี้นะฮะก็อยากจะแนะนำทุกคนว่าให้ปิดแจ้งเตือนนะครับอะไรก็ตามที่มันจะทำให้เป็นการรบกวนในการฝึกฝน ก็อยากจะให้ตัดขาดจากมันเลยนะครับหรือว่าควบคุมมันนะครับอย่าให้มันควบคุมเรานะครับตรงนี้จำเป็นมากๆนะครับก็เราจะต้องมีสมาธิในการฝึกฝนนั่นเองนะครับผมไม่งั้นก็มันจะทำให้เราเนี่ยไม่เข้าใจเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราฝึกอยู่แล้วเรามัวแต่กังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับไม่มีสมาธิจดจ่อกับการฝึกฝนนะครับผมจากนั้นนะครับเหตุผลสุดท้ายเลยนะครับทุกคนที่ทำให้เราเนี่ยฝึกฝนแล้วไม่พัฒนาสักทีนะครับนั่นก็คือเราเนี่ยไม่มีเป้าหมายหรือว่าไม่มีแนวทางที่ชัดเจนว่าเราต้องการจะฝึกอะไรนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าก็เป็นปัญหาที่หลายคนเนี่ยเจอเหมือนกันนะครับก็คือถ้าเกิดทุกคนลองดูดีๆเนี่ยในโลกของการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันจะมีภาษาใช่ไหมมันจะมีแบบพวกเครื่องมือเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับเยอะมากๆเลยแล้วทีเนี้ยมันจะทำให้คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่าผู้เริ่มต้นเนี่ยนะครับก็คือจะสับสนมากแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับคือต่อให้เป็นคนที่มีประสบการณ์มาบ้างแล้วก็เป็นเหมือนกันนะก็คือแบบไม่รู้ว่าจะฝึกยังไงหรือว่า จะไปตัวไหนต่อดีอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้คำแนะนำของผมนะครับที่อยากจะให้ทุกคนก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยฝึกทีละอย่างนะก็คืออันดับแรกคือหาเป้าหมายก่อนนะครับว่า เราอยากจะฝึกเขียนโค้ดนะครับอยากจะฝึกเขียนโปรแกรมเนี่ยไปเพื่ออะไรต้องมีเป้าหมายก่อนอย่างเช่นฝึกไปเพื่อไปสมัครงานไปหางานนะครับไปหารายได้อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เราไปดูเพิ่มเติมอีกว่าเราอยากจะฝึกใน เรื่องไหนนะครับ อย่างปัจจุบันเนี่ยที่ผมมักจะแนะนำหลายๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาในวงการการเขียนโปรแกรมในโลกของการเขียนโปรแกรมเนี่ยก็คือให้เริ่มจากฝึกทำเว็บไซต์ฝึกการเขียนโปรแกรมบนเว็บอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่างานเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถใช้ทักษะพวกเนี้ยเอาไปหารายได้ได้ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้อะไรแบบได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับที่อยากจะแนะนำให้กับทุกคน เพราะว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันมีหลายเส้นทางมากๆนะครับ ซึ่งการพัฒนาเว็บไซต์ การเขียนโปรแกรม การเขียนโปรแกรมบนเว็บเนี่ยก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ มันก็จะมีเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นการพัฒนา mobile application การพัฒนา desktop application นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองหาเป้าหมายของตัวเองให้เจอก่อนหาแนวทางว่าเราอยากจะเป็นนักพัฒนาทางด้านสายไหนนะครับ แล้วก็ลองไปดูซิว่ามันจะต้องฝึกฝนอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนั้นน่ะจะทำให้เราไม่ต้องไปแบบว่าจับฉ่ายฝึกนั่นฝึกนี่ไปเรื่อยนะครับ โดยที่เราไม่รู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราฝึกฝนแล้วเราไม่รู้ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคืออะไร มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนหาเป้าหมายให้เจอก่อนนะครับ หรืออาจจะเอาคำแนะนำที่ผมให้ทุกคนไปก็ได้ก็คือเริ่มจากการพัฒนาเว็บไซต์ก่อน เพราะว่าการพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยมันจะทำให้ทุกคนได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจมันได้เร็วมากขึ้นนะครับผมก็จะเป็นวิธีที่ผมมักจะแนะนำหลายๆคนเลยนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ เรื่องของการหาเป้าหมายนะครับ หลังจากทุกคนหาเป้าหมายแล้วก็ไปฝึกภาษาที่จะต้องใช้ในการพัฒนาเว็บนะครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำเลยนะครับ แน่นอนว่ามันจะมี 3 ภาษาหลักๆนะครับ ที่ทุกคนสามารถเริ่มต้นฝึกได้เลย นั่นก็คือภาษาแรกนะครับจะเป็น HTML นะครับ ภาษาที่ 2 ก็จะเป็น CSS นะฮะ แล้วก็ภาษาที่3เนี่ยก็คือจะเป็น JavaScript นั่นเองนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นตัวที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนที่แบบไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนได้นะครับผมโอเคครับ ทุกคนก็นี่นะครับจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราฝึกเขียนโปรแกรมแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่พัฒนาสักทีนะครับ ก็จะเป็น 3 เหตุผลหลักๆนะครับ ที่คิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะมีปัญหาอยู่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปสำรวจตัวเองดูนะครับ ลองไปดูซิว่าตอนนี้เรามีปัญหาอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ค่อยๆแก้นะครับ อย่างเช่นเรื่องแรกก็คือเรื่องของความสม่ำเสมอนะครับ ตรงนี้แน่นอนจะต้องมีความสม่ำเสมอ ซึ่งถ้าเราไม่มีความสม่ำเสมอเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นะครับ แล้วก็เรื่องที่2นะครับก็คือไม่มีสมาธินะครับ แน่นอนโลกทุกวันนี้นะครับ เรามีเทคโนโลยีอยู่ใกล้ตัวมากมายนะครับ อย่างเช่นโทรศัพท์แล้วก็โซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้นะครับ ที่แบบมันเป็นตัวคอยทำลายสมาธิเราเนี่ยก็อยากให้ทุกคนควบคุมมันหรือว่าจัดการมาให้ดีนะครับ อย่าให้มันรบกวนชีวิตเรามากเกินไป แล้วก็อย่าให้มันรบกวนเวลาของชีวิตของเรามากเกินไปนะฮะ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ไปใช้มันเยอะนะครับ เราจะมีเวลาที่จะเอามาฝึกฝนตัวเองเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมก็จัดการให้ดีนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือหาเป้าหมาย หาแนวทางของตัวเองให้เจอนะครับว่า ทุกคนอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าเป็น developer เนี่ยในด้านไหนนะครับ ถ้าเกิดหาเจอแล้วก็สามารถลุยไปได้เลยนะครับ เริ่มต้นได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็หวังว่าคำแนะนำในวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผม หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ